สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูคลิป ต่อไปนะครับ EP 2 เรื่องหน่วยวัดทางไฟฟ้านะครับ EP 2 หน่วยวัดทางไฟฟ้านะก็จะเข้าสู่บทเรียนนะครับเดี๋ยวขอ share screen นิดนึง สักครู่นะครับ นะเมื่อวานก็ถ้าได้เข้าไปดูคลิปเก่าก็จะได้พื้นฐานทางไฟฟ้าไป นะ วันนี้มาดู บทที่2หน่วยวัดทางไฟฟ้านะ โอเคครับ นะหน่วยวัดทางไฟฟ้านะฮะ หน่วยวัดทางไฟฟ้าหลักๆมันก็จะมี เยอะอยู่นะครับแต่เราพูดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแรงดันไฟฟ้ากับกระแสไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เนี่ยนะเราก็มาดูนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีหลักๆมีอยู่2ระบบนะครับระบบไฟฟ้ากระแสตรงกับระบบไฟฟ้ากระแสสลับนะครับที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับตอนนี้ในไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยระบบไฟฟ้ากระแสตรงเขาเรียกว่า DC หรือว่า Direct Current นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเขาเรียกว่า AC หรือว่า Alternating Current นะครับก็ตามตรงนี้นะครับ Alternating Current นะ ความหมายเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะครับเป็นพื้นฐานไว้เบื้องต้นนะครับ เป็นพื้นฐานไว้เบื้องต้นก็ นะครับ DC นะครับอันนี้เป็นกราฟแกน x ก็เป็นแกนเวลาส่วนแกน y ก็เป็นแกนโวลต์หรือแรงดันไฟฟ้านะครับก็จะเห็นว่าไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยนะครับค่าแรงดันก็จะเป็นค่าคงที่นะเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า AC เนี่ยนะครับ ค่าแรงดันไฟฟ้า มันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลานะครับโดยที่ เปลี่ยนไปตามเวลาเนี่ยค่าแรงดันก็จะขึ้นขึ้นลงลงมีทั้งบวกและมีทั้งลบนะครับเป็นรูป sine wave เป็นรูปคลื่นไซน์ตามเนี่ยนะครับ นะผมคงไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าไซน์คืออะไรนะครับอันนี้ นะก็คงจะมี ความรู้พื้นฐานมาจากทางด้านคณิตศาสตร์แล้วนะครับว่า sine wave มันคือรูปลักษณะเนี่ยนะครับ ส่วนหน่วย ตัวต่อไปนะครับก็เป็นความต้านทานนะความต้านทานหรือ resistance เนี่ยเมื่อวานเราก็ได้อธิบายไปและมีตัวอย่างเรื่องค่าความต้านทานแล้วนะค่าความต้านทาน ไฟฟ้าเนี่ยนะครับคือวัตถุที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าซึ่งจะต้านการไหลของกระแส มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัตถุนั้นๆนะวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีค่าความต้านทานแตกต่างกันนะสายไฟทองแดงก็มีค่าความต้านทานค่าหนึ่งนะครับสายไฟอลูมิเนียมก็มีค่าความต้านทานค่าหนึ่งหรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆเช่น ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้พลาสติกเหล็กอะไรพวกนี้ทุกอย่างวัตถุทุกอย่างมันมีค่าความต้านทานประจำตัวหมดนะครับหรือว่าคนเราเนี่ยนะครับบุคคลหรือคนทั่วไปเนี่ย เราก็มีค่าความต้านทานของกระแสไฟฟ้าอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็มีค่าความต้านทานอยู่นะ ถ้าค่าความต้านทานมีค่ามากกระแสก็จะไหลผ่านได้น้อยแต่ถ้าค่าความต้านทานมีน้อยก็กระแสก็จะไหลผ่านได้มาก นะครับ นะ ความต้านทานมากก็คือมันต้านกระแสได้มากนะกระแสก็ไหลได้น้อยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของค่าความต้านทานเนี่ยก็ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเป็นตัวโอห์มนะครับเป็นตัวโอห์มสัญลักษณ์ถ้าตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัว มีชื่อเรียกนะตัวมีสัญลักษณ์ตัวนี้เขาเรียกว่าโอเมก้านะครับโอเมก้าก็เขามาใช้สัญลักษณ์แทนค่าตัว ความต้านทานโอห์มนะครับ วันนี้เรามาดูค่าหน่วยเนี่ยนะครับ 1,000 โอห์ม 1,000 โอห์มก็มีค่าเท่ากับ1กิโลโอห์ม 1,000 ก็เท่ากับ1กิโลนะตัว K ก็คือกิโลใช้ K เล็กนะครับตัว K เล็กจะหมายถึงกิโลมีค่าเท่ากับ 1,000 เพราะฉะนั้น 1,000 โอห์มก็เท่ากับ1กิโลโอห์ม 1,000 กิโลโอห์ม ก็เท่ากับ1เมกะโอห์มนะครับคำว่าเมกะเนี่ยก็คือตัว M ใหญ่ตัวเนี้ยนะครับเมกะมีค่าเท่ากับ1ล้านนะครับ10ยกกำลัง6หรือว่า1ล้าน1เมกะโอห์มก็คือ1ล้านโอห์มหรือ 1,000 กิโลโอห์มนะครับ หน่วยตัวต่อไปนะครับหน่วยวัดทางไฟฟ้าเนี่ย นะตัวนี้ก็จำไว้ให้ดีนะครับกำลังไฟฟ้าหรือ electric power เนี่ย power คือกำลังนะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์ ตัว power เนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์ ใช้สัญลักษณ์ตัว P ตัว power เนี่ยใช้สัญลักษณ์ตัว P ก็คือค่ากำลังไฟฟ้านะครับตัว P นะกำลังไฟฟ้าเนี่ยคือตัว P มีหน่วยเป็นวัตต์หรือว่า W นะครับหน่วยเป็นวัตต์หรือ W นะ ก็ 1,000 มิลลิวัตต์นะครับมิลลิเนี่ยตัว M เล็กเนี่ยก็คือ1ส่วนพันนะครับ1ส่วนพัน มิลลิก็คือ1ส่วนพัน1มิลลิวัตต์ก็เท่ากับ1วัตต์นะครับ1มิลลิวัตต์เท่ากับ1วัตต์ 1,000 วัตต์ก็เท่ากับ1กิโลวัตต์ 1,000 กิโลวัตต์ก็เท่ากับ1เมกะวัตต์นะครับก็ อ่านดูนะครับคงจะไม่สับสนแหละนะก็เพิ่มค่าขึ้นเพิ่มคำเรียกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับคำว่ามิลลิเนี่ย คำว่ามิลลิก็คือ1ส่วนพันนะครับ1มิลลิเนี่ยก็1ส่วน พันนะครับ นี่คือกำลังไฟฟ้าหรือว่าวัตต์นะครับ แล้วเขาใช้เรียกอะไรนะครับเขาใช้เรียกอะไรก็ power นะครับหรือวัตต์เนี่ยใช้มันคือขนาดของ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเช่นหลอดไฟ5วัตต์หลอดไฟ7วัตต์หลอดไฟ9วัตต์หลอดไฟ15วัตต์นะคำว่าวัตต์มันก็คือแสดงถึงขนาดของ กำลังไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆนะครับยิ่งมากก็แปลว่ายิ่งวัตต์ยิ่งกำลังเยอะนะครับหลอดไฟ15วัตต์มันก็จะมีกำลังมากกว่าหลอดไฟ5วัตต์นะครับหลอดไฟ15วัตต์มันกำลังเยอะมันก็ให้ความสว่างเยอะกว่าหลอดเล็กนะครับหลอดขนาดกำลังวัตต์เล็กๆนะ สมการของกำลังไฟฟ้านะครับก็ P เท่ากับ E I E ก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ I ก็คือกระแสหรือว่าเท่ากับ I กำลัง2 R หรือว่าเท่ากับ E square ส่วน R E ยกกำลัง2หารด้วย R R คือค่าความต้านทานนะครับ นะก็เป็นสมการพื้นฐานของทางไฟฟ้านะผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆ ตำราเล่มนี้นะครับไม่ได้มาสอน พื้นฐานทางไฟฟ้ามากๆว่าเอ้ยเราเรียนไฟฟ้ามาเราต้อง รู้ถึงว่าตัวนี้คืออะไรนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะบรรยายทบทวนเนื้อหาทางไฟฟ้าให้เบื้องต้นให้ไม่มากนักไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะใช้เป็นคู่มือสำหรับวิศวกรไฟฟ้าในการเปิด หน่วยต่างๆหรือเปิดเป็นตารางไฟฟ้าเป็นหน่วยเป็นอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางที่มีในหนังสือเล่มนี้เนี่ยให้อะไรบ้างนะครับอย่างเมื่อสักครู่ก็ทบทวนไปแล้วว่า 1,000 มิลลิวัตต์ก็คือ1วัตต์ 1,000 วัตต์ก็คือ1กิโลวัตต์ 1,000 กิโลวัตต์ก็คือ1เมกะวัตต์นะครับ ส่วนพลังงานไฟฟ้านี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะคนยังมักจะสับสนนะสองตัวเนี่ยกำลังไฟฟ้ากับพลังงานไฟฟ้านะครับ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันคือ energy นะครับ คำว่า energy เนี่ย นะครับ energy เนี่ยค่านี้เนี่ยเป็นค่าที่การไฟฟ้าจะเอาไปคิดค่าไฟ นะครับเป็นค่าที่การไฟฟ้าจะเอาไปคิดค่าไฟเช่น นะซึ่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยหรือ energy เนี่ยครับมันมีหน่วยของพลังงานก็คือกิโลวัตต์วัตต์ชั่วโมงนะครับวัตต์คูณด้วยชั่วโมงหรือเรียกว่า unit นะครับหรือกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยวัดได้ด้วยนะครับวัตต์เอามิเตอร์หรือกิโลวัตต์เอามิเตอร์นะหรือว่ามิเตอร์จานหมุนที่อยู่หน้าบ้านเราอ่ะนะลองไปสังเกต นะบ้านเราใช้ การไฟฟ้าจะคิดค่าไฟกับเราใช่ไหมครับการไฟฟ้าต้องมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าที่หน้าบ้านเราตัวนั้นมิเตอร์จานหมุนเนี่ยเขาเรียกว่า กิโลวัตต์อาวมิเตอร์นะใช้วัดพลังงานไฟฟ้าว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราใช้ไฟไปกี่หน่วย กี่ unit กี่กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับสามคำเนี้ยนะครับความหมายเดียวกันเลยกี่หน่วยกี่ unit กี่กิโลวัตต์ชั่วโมงกี่กิโลวัตต์อาวสี่คำเนี้ยกิโลวัตต์อาวก็คือกิโลวัตต์ชั่วโมงตรงเนี้ย มันคือว่าบ้านเราเนี่ยในเดือนหนึ่งเราใช้ไฟไปกี่หน่วยหรือกี่ unit นะเรียกสั้นๆก็ได้ว่าใช้ไปกี่หน่วยหรือกี่ unit แต่ความหมายถ้าพูดเป็นภาษาวิศวะก็คือ ใช้ไปกี่กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือกี่กิโลวัตต์อาวนะครับ 1,000 วัตต์ชั่วโมงเท่ากับ1กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย1กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับ1 unit นะครับ1กิโลวัตต์ชั่วโมงเขียนแบบภาษาอังกฤษก็ได้1 K เล็กนะครับ แล้วก็วัตต์ตัวใหญ่ แล้วก็ชั่วโมง1 kWh เนี่ยก็คือ1กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับจะเท่ากับ1 unit สมการของพลังงานไฟฟ้าก็คือ power คูณด้วยชั่วโมงนะครับ จำไว้ว่า พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเราจะเสียค่าไฟมากเสียค่าไฟน้อยเนี่ยมัน เราบอกว่าเราเปิด หลอดไฟ20 วัตต์1หลอดเนี่ย นะครับการไฟฟ้ายังคิดค่าไฟไม่ได้เขาจะต้องรู้ว่าคุณเปิดหลอดไฟ20 วัตต์ไปนานเท่าไหร่กี่ชั่วโมงใน1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ยคุณเปิดหลอดไฟหลอดนี้เนี่ยรวมทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นค่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็เลยมีตัวกำลังไฟฟ้าตัว P ใช่ไหมครับคูณกับเวลาก็คือตัว T นะคุณเปิดหลอดไฟ20 วัตต์นะเป็นเวลาเดือนนึงเนี่ยคุณเปิดไป10 ชั่วโมงนะครับคุณเปิดไป10 ชั่วโมงก็แปลว่าใน1เดือนเนี่ย คุณใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับหลอดไฟ20 วัตต์หลอดเนี่ยนะครับไป220 วัตต์คูณด้วย10 ชั่วโมงหน่วยก็คือ200 วัตต์ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ถ้าทำเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงคุณต้องหารพันก่อน ต้องหารพันก่อนมันถึงจะเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งมันก็จะเท่ากับ 0.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือว่า unit นะครับหรือว่า unit นะครับเพราะนั้นเราเปิดหลอดไฟ20 วัตต์เป็นเวลา10 ชั่วโมงเนี่ย แปลว่าเราใช้พลังงานไฟฟ้าไป 0.2 หน่วยนะครับ 0.2 หน่วย นะจำไว้นะค่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่า อย่างเราบอกว่าอย่างที่บอกไปแล้วนะเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราเราเปิดหลายอย่างใช่ไหมตู้เย็น แอร์หลอดไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีค่ากำลังไฟฟ้าของมันอยู่ มันมีตู้เย็นอาจจะกินไฟ200วัตต์แอร์1ตัวอาจจะกินไฟ 1,000 วัตต์หลอดไฟกินไฟ20วัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเปิดใน1เดือนนะครับคุณเปิดตู้เย็น เนี่ยขนาด100วัตต์รวม1เดือนแล้วเนี่ยเปิดกี่ชั่วโมงนะครับ ปกติตู้เย็นเราเสียบปลั๊กไว้ตลอดเลยใช่ไหมคงไม่มีใครที่แบบว่าออกจากบ้านแล้วก็ดึงปลั๊กตู้เย็นออกถูกไหมเพราะฉะนั้นตู้เย็นเนี่ยเราบอกว่าเราเสียบปลั๊กหรือว่าใช้ไฟตลอดเลย ทั้ง24ชั่วโมงเป็นเวลาทั้งเดือนเลยนะถ้าเดือนนี้มี30วันแปลว่าเราตู้เย็นเราใช้ไฟไปกี่ชั่วโมงครับวันหนึ่งมี24ชั่วโมงคูณด้วย30วันใน1เดือนก็เป็น720ชั่วโมงใน1เดือนแปลว่า คุณเปิดตู้เย็นไป ตัวเนี้ยขนาด100วัตต์ชั่วโมงที่คุณใช้คือ720ชั่วโมงคุณก็ คำนวณเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ว่า100วัตต์คูณด้วย720ชั่วโมงเนี่ยได้กี่กิโลวัตต์อาวก็คำนวณไป นะครับ นะก็เป็นค่าพลังงานก็จำไว้ว่าค่าพลังงานหรือ energy นะครับมันจะต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีชั่วโมงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าการไฟฟ้าจะเอาค่าพลังงานเนี่ยไปคิดค่าไฟ เราคงไม่ได้แบบเปิดหลอดไฟ1วินาทีแล้วการไฟฟ้าก็ไปคิดค่าไฟเลยไม่ได้การไฟฟ้าต้องรู้ก่อนว่าคุณเปิดหลอดไฟเนี่ย เดือนหนึ่งเปิดกี่ชั่วโมงถึงจะไปคิดค่าไฟได้มันถึงจะเป็นธรรมต่อเราถูกไหมเราเปิดบ้านเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทีวีตู้เย็นมี หลายๆอย่างเลยมีอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า50อย่างนะคุณใน1เดือนเนี่ยเปิดกี่อย่างและเป็นเวลากี่ชั่วโมงซึ่งเราการไฟฟ้าก็ไม่ได้มานั่งจดคุณก็ไม่ได้มานั่งจดเหมือนกันถูกไหมว่าเปิดหลอดไฟ เดือนหนึ่งกี่ชั่วโมงแต่การไฟฟ้าก็มีเครื่องวัดไงตัวมิเตอร์จานหมุนที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเขามาติดตั้งปั๊บเนี่ย มิเตอร์ตัวนี้ต่อเข้าที่แผงไฟฟ้าเมนบ้านเรา การไฟฟ้าก็รู้แล้วว่ารวมๆแล้วเนี่ยใน1เดือนคุณใช้ ไฟไปกี่หน่วยนะไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าเปิดแต่ละตัว กี่ขนาดกี่วัตต์กี่ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราอยากจะคำนวณจริงๆเนี่ยนะถ้าเราอยากจะเช็คค่าไฟซึ่งปกติก็เช็คค่าไฟเล่นๆนะคำนวณคร่าวๆอ่ะพอได้นะครับแต่ไม่มีใครทำหรอกครับว่า มานั่งจดหรอกว่าในวันหนึ่งเราเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้ากี่ตัวและเปิดกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ เราอาจจะคำนวณเล่นๆได้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะติดแอร์เพิ่มที่บ้านเราตัวหนึ่งนะครับสมมติว่าเรามีห้องนั่งเล่นอยู่ เราซื้อแอร์ขนาด1กิโลวัตต์หรือ 1,000 วัตต์มานะครับ1ตัวนะเราจะคิดว่าถ้าเราติดแอร์ตัวนี้ไป1ตัวเนี่ย เราจะเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นเดือนหนึ่งกี่บาทอย่างเงี้ยเราคำนวณอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆบอกว่าโอเค เราแอร์ตัวนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยครับขนาด1กิโลวัตต์ใช่ไหมครับวันหนึ่งเปิดสัก8ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งเปิด8ชั่วโมงก็1กิโลวัตต์คูณ8ชั่วโมงก็ได้8กิโลวัตต์เอาพอดีเลยแปลว่า ใน1วันที่เราเปิดแอร์ตัวเนี้ยนะครับกินไฟใช้พลังงานไปละ8หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปิดแอร์ตัวเนี้ยเหมือนกันทุกวัน30วันก็8หน่วยคูณ30ก็คือ240หน่วย แต่ว่าถ้าเราซื้อแอร์ขนาด1กิโลวัตต์มาเนี่ยติดตั้งที่ห้องนั่งเล่นบ้านเราแล้วเปิดวันละ8ชั่วโมง1เดือนเราจะ ใช้พลังงานไฟฟ้าไปประมาณ8คูณ30ใช่ไหมก็คือ240หน่วย เราก็คิดคร่าวๆว่า บ้านเราตอนนี้นะครับปกติบ้านอยู่อาศัยบ้านเราเนี่ยเสียค่าไฟหน่วยละประมาณ4.50 บาทคร่าวๆนะ มันไม่เท่ากันทุกบ้านหรอก แล้วก็เอา4.50 บาทเนี่ยคูณด้วย240หน่วยเข้าไปก็เป็นเงินกี่บาทนะครับผมกดให้ดูคร่าวๆก็ได้นะ ถ้าเรา240หน่วยคูณด้วย 4.5 บาทก็ 1,080 บาทนะครับก็แปลว่าเราซื้อแอร์ขนาด1กิโลวัตต์มาเนี่ยนะครับ ใช้วันละ8ชั่วโมงเดือนหนึ่งเราจะเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นสำหรับแอร์ตรงนี้ 1,080 บาทอันนี้เป็นการคิดคร่าวๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการคำนวณค่าไฟอย่างง่ายๆนะครับ โอเค นะก็หน่วยตัวต่อไปทางด้านไฟฟ้าก็คือค่าความถี่นะครับในไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย มันมีค่าความถี่อยู่ ความถี่หรือค่า frequency เนี่ยมันคือจำนวนรอบของกระแสไฟฟ้าสลับต่อวินาทีมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ1เฮิร์ตซ์เท่ากับ1รอบต่อวินาทีนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับอย่างที่บอกแล้วเนี่ยมันเป็นรูปคลื่น sine wave นะครับถ้ามันวิ่งขึ้นครบ1รอบเนี่ย นะครับด้านบวกครบ1รอบแล้วก็ด้านลบครบ1รอบเนี่ยนะครับรวมๆแล้วนี่ก็เป็น1 cycle 1รอบก็เรียกว่า1เฮิร์ตซ์นะครับ รอบก็คือ cycle นะครับ อย่างรูปนี้นะครับเป็นรูปกราฟไซน์ นี่คือ1 cycle นะครับบวกวิ่งขึ้นแล้วก็ลงมาลบขึ้นครบมาถึงตรงนี้นะครับเรียกว่า1 cycle หรือ1รอบ ประเทศไทยเรา กระแสไฟฟ้าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับกระแสสลับบ้านเราเนี่ยก็คือ50เฮิร์ตซ์นะครับ50เฮิร์ตซ์ แต่ว่า50เฮิร์ตซ์แปลว่าใน1วินาทีเนี่ยนะครับค่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย50รอบนะครับ ค่าแรงดันไฟฟ้าบ้านเรานี่ที่บอกว่าแรงดันไฟฟ้าเรา220โวลต์ใช่ไหม แรงดันไฟฟ้าของเรา220โวลต์ นะครับค่าแรงดันไฟฟ้า220โวลต์ ใน1วินาทีเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นลงวิ่งขึ้นลงเนี่ย50รอบ นะนี่คือความหมายของแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ50เฮิรตซ์ของบ้านเรา นะ ต่างประเทศมันก็ค่าความถี่ของไฟฟ้าก็ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่นะบางประเทศก็50เฮิรตซ์บางประเทศก็60เฮิรตซ์อย่างประเทศอเมริกาเนี่ยก็ไฟฟ้ากระแสสลับของบ้านเขาก็คือ60เฮิรตซ์หรือญี่ปุ่นนั่นก็เหมือนกันญี่ปุ่นก็ ไฟฟ้ากระแสสลับของเขาก็60เฮิรตซ์นะครับ แต่บ้านเราคือ50เฮิรตซ์หน่วยตัวต่อไปก็คือตัว แรงม้าหรือว่า horsepower นะครับ HP เนี่ย horsepower HP นะครับตัว H สัญลักษณ์ก็คือตัว H กับตัว P นะครับ horsepower นะ1แรงม้าเนี่ยก็ มีค่าเท่ากับ 745.7 วัตต์หรือเราจำง่ายๆว่า1แรงม้าเนี่ย746 วัตต์นะแล้วที่เราเอาไปใช้1แรงม้าเท่ากับ746 วัตต์นะครับ1 horsepower นิยามของมันเนี่ย1แรงม้าเนี่ยหรือกำลังม้านะครับเป็นหน่วยวัดกำลังหรืออัตราการทำงานโดยกำหนดว่า1แรงม้าคืออัตราการทำงานได้550ฟุตปอนด์ต่อวินาทีนะ ก็โอเคก็เป็นนิยาม เราก็ หนังสือเล่มนี้ก็ให้เป็นข้อมูลอ้างอิงไว้เป็น reference นะครับแต่ที่จะให้จำก็คือ1แรงม้าก็คือ746วัตต์นะครับ นะ1แรงม้า746วัตต์ นะวันนี้ก็เอาคร่าวๆเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่า หน่วยทางไฟฟ้าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมีไฟฟ้ากระแสตรงกระแสสลับโวลต์แอมป์ วัตต์ กิโลวัตต์ชั่วโมง unit อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของหนังสือเล่มนี้ก็จะมีหน้าเปล่าๆเป็น memo ให้เราโน้ตได้โน้ตเพื่อความเข้าใจของเรานะครับ วันนี้ก็คงจบหน่วยทางไฟฟ้าแต่เพียงเท่านี้จริงๆหน่วยทางไฟฟ้ามีเยอะมากนะแต่ผมก็ให้ทางหน่วยพื้นฐานไว้นะครับที่ใช้บ่อยๆเนี่ยคือวัตต์ กิโลวัตต์อาวอะไรเงี้ยนะครับโวลต์แอมป์โอห์มนะครับ นะแรงม้าก็ พื้นฐานหลักๆมีเท่านี้นะครับวันนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจคำว่ากำลังไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าวัตต์กิโลวัตต์อาวอะไรนี้แล้วนะครับ นะเพราะว่าจะมีคนถามอยู่เรื่อยนะครับว่าวัตต์กับวัตต์อาวหรือพลังงานกำลังกับพลังงานต่างกันยังไงนะครับก็ วันนี้ก็ให้คำอธิบายไปหมดแล้วนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ EP ที่ 3 ต่อไป นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ